เปิดอาชีพสามีปูไปรยาหลังคนสงสัยทำไมถึงรวย จัดงานแต่งสุดอลังการ หลังจากที่นักแสดงสาวอย่างปูไปรยานะครับได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจนามที่ชื่อว่า Mr.Quoc เจ้าบ่าวนักธุรกิจเอเชียที่ย่าน Bel Air Beverly Hills สหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ครับท่ามกลางบรรยากาศชื่นมื่นและเพื่อนในวงการและนอกวงการญาติมิตรที่สนิทครับร่วมเข้ามาแสดงความยินดีกันจำนวนมากต้องบอกเลยครับว่างานนี้สุดอลังการจริงๆทั้งชุดเจ้าสาวนะครับแบรนด์ดังสร้อยคอสร้อยเพชรเจ้าบ่าวนะครับมอบให้ค่าดอกกุหลาบทุกสายพันธุ์ทั่วโลกครับมารวมอยู่ที่งานนี้ที่เดียวและค่าตกแต่งสถานที่ใหม่ทั้งหมดครับรวมๆกันกว่าแล้ว สองร้อยหกสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งทุกคนนะครับก็ต่างตาลุกวาวขึ้นมาสุดๆกับจำนวนเงินมหาศาลนี้ครับในงานแต่งของนักแสดงสาวสวยงานนี้ครับก็เลยทำให้หลายคนนั้นเกิดคำถามขึ้นว่าสามีปูไปรยานั้นทำอาชีพอะไรทำงานอะไรเป็นใครมาจากไหนสำหรับเจ้าบ่าวป้ายแดงของปูไปรยาคนนี้ครับชื่อว่า Mr.Quoc อายุ สี่สิบหก ปีครับหนุ่มเอเชียนักธุรกิจระดับมหาเศรษฐีเลยทีเดียวรู้จักกับสาวปูนะครับผ่านทางคุณแม่ซึ่งตอนแรกเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยแต่ด้วยความที่สามารถพูดคุยปรึกษากันได้ทุกเรื่องอีกทั้งในวันที่คุณแม่ของสาวปูนั้นเธอป่วยเขาก็อาสาไปเฝ้าไข้ให้คุณแม่แต่ก็ยังไม่ได้รู้จักกันดีพอจึงทำให้เธอนั้นซาบซึ้งอีกทั้งเจ้าบ่าวป้ายแดงคนนี้ครับยังเข้าใจเรื่องงานและทุ่มเทในการทำงานของปูไปรยาอีกด้วยจึงทำให้ทั้งคู่นั้นเข้ากันได้ซึ่งต้องบอกว่าอายุที่ห่างกันถึง สิบสอง ปีนั้นไม่ใช่อุปสรรคสำหรับความรักของคู่นี้ก่อนจะตัดสินใจแต่งงานกันหลังคบหาดูใจกันมากว่า สอง ปีนอกจากนี้แล้วในรายการของพิธีกรคนดังอย่างมดดำคชาภานะครับยังได้เผยอีกว่าสามีของปูไปรยานั้นรวยมากๆรวยจริงๆเป็นเจ้าของกาแฟที่เวียดนามด้วยอย่างเวลาไปเที่ยวเวียดนามนั้นทุกคนก็จะไปซื้อกาแฟที่นี่ซึ่งเป็นกาแฟของแฟนปูไปรยานี่แหละมดดำคชาภากล่าวบางช่วงบางตอนให้ฟังซึ่งงานนี้ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับมูลค่าการจัดงานแต่งงานในครั้งนี้ของสาวปูไปรยาและแฟนด้วยครับซึ่งดอกไม้ที่ประดับประดาในงานแต่งนั้นใช้ดอกกุหลาบสีขาวทุกสายพันธุ์มาทุกทั่วโลกครับมาประดับประดารวมแล้วราคาครับ สิบสอง ล้านบาทงาน interior ห้อง ballroom ครับที่แปลงโฉมใหม่ทั้งหมดทั้งสิ้นและของช่วงชุดเจ้าสาวช่วงพิธีการนะครับออกแบบโดยแบรนด์ดังแบรนด์หรู luxury อย่าง Valentino Culture พร้อมกับสร้อยคอเพชรครับที่เจ้าบ่าวมอบให้สาวปูไปรยานั้นมูลค่าสูงถึง สองร้อย ล้านบาทซึ่งไม่นับรวมแหวนเพชรเม็ดใหญ่เป้งๆนี่ครับที่สาวปูไปรยาใส่อยู่และก็ชุด After Party ครับสั่งตัดพิเศษจากแบรนด์แฟชั่นระดับโลกอย่าง Vivienne Westwood มูลค่าราวๆ สามจุดห้า ล้านบาทแม่เรียกว่าอลังการสมการรอคอยครับสำหรับงานวิวาห์ของนักแสดงสาวสวยตัวแม่แห่งวงการอย่างสาวปูไปรยาครับกับเจ้าบ่าวนักธุรกิจชาวเอเชียครับ Mr.Quoc งานนี้ super star dara ครับก็ต้องขอแสดงความดีใจกับสาวปูไปรยาและแฟนหนุ่มนามว่า Mr.Quoc กันด้วยครับ
Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me.